ผมมองว่าพุทธในบ้านเรามันเป็นพุทธที่หลากหลายนะครับ นั่นก็คือผมไม่เห็นด้วยกับนักวิชาการที่ว่า พุทธในเมื่อมันอยู่ภายภายใต้การครอบงำของรัฐนะครับ รัฐก็พยายามทำให้มันเป็นแบบเดียวแล้วมันก็ไม่หลากหลาย อันนี้ไม่ได้จริงนะครับ เหตุที่ไม่จริงก็คือเราดูตัวอย่างจากการที่เรามีสำนักต่างๆมากมายนะครับ มีครูบาอาจารย์มีคำสอนและสอนต่างกันมาก เราแล้วมันยังดำรงอยู่ได้ในสังคมนี้นะครับ แล้วถ้าท่านไปดูตามวัดตามชนบทบ้านนอกหรือแม้แต่ในกรุงเทพเองนะครับ เขาก็สอนต่างกัน คำถามเนี้ยไอ้พวกนี้มันเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าพุทธมันไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับที่ผมจะพูดก็คือว่า ผมรับไม่ค่อยได้กับการเวลาที่เราเถียงเรื่องความแตกต่างของแต่ละสำนักแล้วเราไปอ้างเรื่องคุณความดีนะ คือเรื่องคุณความดีอ้างเรื่องบารมีเรื่องอะไรเนี่ยมันควรจะหมดไป ไม่ไม่ควรจะมีอยู่ในยุคนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นสาวกของวัดนาป่าพงของท่านคึกฤทธิ์นะครับ เราก็จะมองว่าท่านคึกฤทธิ์พูดถูกทุกอย่าง เหตุผลสำคัญที่ท่านพูดถูกก็เพราะว่าท่านเคยเป็นนายทหารชั้นใหญ่มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นฐานะดียศถาบรรดาศักดิ์ดี เพราะฉะนั้นคนดีๆ คนรวยๆแบบนี้ เขาสละเรือนเลยนะครับ เพื่อที่จะมาทำนุบำรุงพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีความโลภ แล้วเขาก็จะไม่หลอกคน เพราะเขาไม่รู้จะเอาไปทำไมใช่ไหม แล้วมันวางอยู่บนความเชื่อแบบนี้ แล้วการพูดแบบนี้มันพอมองว่าทุกอย่างเขาถูก เพราะว่าเขารวยมาก่อน มันเท่ากับว่าสมมติผมเป็นคนจน ท่านก็จะมองว่าผมไม่มีทางพูดถูกเลย เพราะว่าผมเป็นคนจนแล้วผมมาเกาะศาสนากินใช่ไหม <laughs> หรือว่าท่านไปยุตโตนะครับ หรือท่านพุทธทาสอะไรเป็นต้น ซึ่งคนพวกนี้ก็ไม่ได้รวย คนพวกนี้ก็จะไม่มีทางพูดธรรมะถูก แล้วก็จะไม่มีทางเข้าใจธรรมะด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนจนมาก่อนนะครับ คนพวกนี้คิดแต่จะมาหาผลประโยชน์ใช่ไหมครับ คือถ้าเรามองแบบนี้ มันไม่ควรเถียงแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่นะแต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่ง ที่เราจะมองว่าท่านคึกฤทธิ์ถูกก็คือท่านคึกฤทธิ์พยายามบอกว่าตัวเองไม่เคยใช้คำของตัวเองนะครับ แล้วทุกอย่างที่ได้มาก็คือคำของพระเจ้า ผมอยากจะให้นั่นแบบนี้นะครับ อันแรกก็คือหนึ่ง เราไม่มีทางรู้เลยว่าไหนคือคำพระเจ้านะครับ เหตุผลเพราะว่าเราไม่ได้ฟังจากพระเจ้าโดยตรง เราเพียงแต่เชื่อเท่านั้นแหละครับว่าประโยคที่มันขึ้นต้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเป็นต้น มันจะเป็นคำของพระเจ้า คือผมจะเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ สมมุติว่า เราบอกว่าเฮ้ย มันตรวจได้โดยนักภาษาศาสตร์เขาเก่งนะครับ เขารู้ว่าคำไหนมันเป็นคำที่น่าจะใช้เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว คำไหนที่มันเพิ่งแต่งขึ้นน่าจะประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว คือคัมภีร์เนี่ยนะครับ มันมาจากการเขียน โดยเราที่เราโอเคกันตอนนี้ก็คือ เรายอมรับว่ามันเขียนประมาณ เจ็ดร้อย ปีหลังจากพระเจ้าตายแล้วนะครับ แล้วเขียนที่ศรีลังกา ผมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นผมเป็นโจรปล้นศาสนา แล้วผมมาเป็นคนเขียนคัมภีร์นั้นนะครับ ผมจะเขียนว่า อันนี้พระพุทธเจ้าพูดนะ อันนี้ผมพูดนะ คือผมจะแยกง่ายๆแบบนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วท่านก็มาถึงอ่านท่านก็จะรู้เลยว่าเออนี่เป็นของพระเจ้า อันนี้ไม่ใช่ของพระเจ้า คือถ้าผมจะบิดเบือนศาสนาจริงๆผมทำได้แนบเนียนกว่านั้นใช่ไหมครับ ผมสามารถใช้ภาษาในภาษาดับเดียวกันได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นภาษา คนอีกประเภทหนึ่งคนอีกชนชั้นหนึ่งไม่ต้องคือเรามีความสามารถมากพอใช่ไหมผมอย่างผมตอนนี้ผมรู้ภาษาบาลีผมสามารถแต่งประโยคที่ให้เห็นว่าเป็นของพระเจ้าได้แล้วก็ที่ท่านเชื่อไม่ใช่ก็ได้แล้วผมสามารถใส่อะไรก็ได้ในแบบที่มันทำได้คือผมทำได้ใช่ไหม เราเชื่อว่าเนี่ยเป็นของพระเจ้าแล้วอันนี้มันไม่ใช่ใช่ไหมแล้วคราวนี้การตีความที่ท่านบอกว่าเราไม่ตีความมันไม่จริงนะครับมนุษย์มันมี ก่อนที่เราจะเข้าใจอะไรสักอย่างกระบวนการรับเข้ากระบวนการพิจารณาข้างในแล้วก็การนำออกมันคือการตีความทั้งนั้นนะครับผมจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า เช่นกาลามสูตรท่านคึกฤทธิ์พยายามตีความนะครับนี่เห็นไหมท่านตีความท่านตีความว่าในข้อสุดท้ายที่บอกว่าอย่าเชื่อง่ายๆเพียงเพราะว่าคนนี้เป็นครูเรากาลามสูตรเป้าหมายของมันคือมันสอนว่าเราไม่ควรเชื่อใครเลยนะครับโดยความเป็นจริงนี่คือการตีความของผม นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแล้วเร่งเร่งปฏิเสธไม่ใช่ รับฟังแล้วก็ดูก่อนว่ามันใช้ได้ผลไหมมันเป็นกุศลไหมมันเป็นอกุศลไหมคืออย่าเชื่อเป็นเพราะว่ามันเล่ากันมาอย่าเชื่อเพราะว่ามันเป็นประเพณีอย่าเชื่อเป็นเพราะว่าเป็นคัมภีร์เป็นอะไรแต่ว่าเราต้องพิสูจน์ไง แล้วอันสุดท้ายอย่าเชื่อง่ายๆเพียงเพราะว่าคนพูดอ่ะก็เป็นครูเรา คือพระพุทธเจ้าท่านก็สอนแบบนี้นะครับแม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ให้สาวกพิสูจน์ตัวเองให้พิสูจน์ท่านว่าก่อนที่จะเชื่อก็ต้องพิสูจน์ก่อนนะคือการสอนเรื่องกาลามสูตรมันจึงไม่ได้ งดเว้นมีข้อยกเว้นกับใครไงแต่เราควรใช้อันนี้เป็นมาตรฐานในการรับความรู้ว่าเราจะไม่เชื่อใครง่ายๆตราบเท่าที่เรายังไม่ได้พิสูจน์ใช่ไหมเราต้องฟังแล้วพิสูจน์พิจารณาแยกแยะมันก่อน แต่ท่านคึกฤทธิ์ท่านไม่ได้ตีความแบบนี้ท่านตีความว่าผู้เจ้าบอกว่าเชื่อผู้เจ้าแต่กับคนอื่นไม่ต้องเชื่อเพราะว่าพระเจ้าท่านบรรลุอรหันต์ตั้งแต่ที่ท่านตรัสรู้มาจนถึงท่านตายท่านไม่เคยพูดอะไรที่มันขัดกันเลยเพราะนั้นการบรรลุธรรมของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สาวกจะต้องเชื่อถ้าพระเจ้าเดินลงโคลนเราก็ต้องเดินลงตามโดยที่ไม่ต้องตั้งคำถาม เห็นไหมถามว่าแล้วท่านก็บอกว่าไอ้การกาลามสูตรข้อนี้มันไว้ใช้สำหรับศาสนาอื่น เราไม่จำเป็นต้องเชื่อศาสนาอื่น เรา ใช้สำหรับครูบาอาจารย์คนอื่นไม่ต้องเชื่อครูบาอาจารย์คนอื่นแต่ว่าให้เชื่อพระเจ้าอย่างเดียวนี่คือการตีความของท่านคึกฤทธิ์ ถามว่าถูกไหม ผมไม่ทราบใช่ไหมแต่ถามว่านี่อย่างน้อยผมสะท้อนให้เห็นว่ามันคือการตีความใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าอ้างว่าเราไม่เคยตีความแล้วเราแค่อ่านแล้วเราจะเข้าใจเราไม่มีทางเข้าใจหรอกนะครับมนุษย์มันจะมีสิ่งที่มันเคยได้รับมาก่อนแล้วสิ่งที่เข้ามาใหม่มันจะ มันจะถูกตีความไปตามสิ่งที่มันเคยได้รับมานะครับนั่นหมายว่าเราถูกบ่มเพาะมายังไงมันก็จะเป็นแบบนั้นบ่มเพาะมาในเรื่องการทหารนะครับบ่มเพาะในเรื่องเผด็จการเรื่องความเชื่อความศรัทธาคุณก็จะเป็นแบบนั้นโอบ่มเพาะมาในเรื่องประชาธิปไตยเสรีนิยมการหลักคิดการใช้เหตุผลคุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งหมายว่าเมื่อคุณได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่างคุณก็จะแปลมันไปอีกแบบหนึ่งคือผมจะพูดนี่คือธรรมดาของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อว่า เราไม่จำเป็นต้องตีความไม่จำเป็นต้องใช้ความคิดไม่จำเป็นต้อง มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คราวนี้อย่างกรณีของธรรมกาย เวลาเถียงของธรรมกายเหมือนกัน คือถ้ามีคนมองว่าธรรมกายงมงายนะครับ คือผมก็ยอมรับว่าส่วนตัวผมผมก็มองว่าธรรมกายงมงาย แต่ผมไม่ได้หมายความว่าธรรมกายคนเดียว ท่านคึกฤทธิ์ที่ผมมองก็งมงายใช่ไหมหรือแม้แต่ผู้ศาสนาในบ้านเราที่มันเป็นอยู่มันก็งมงายนะครับ งมงายนี่ไม่หมายความว่าผมไม่ชอบแล้วผมก็เลยบอกว่างมงายนะครับ แต่มันอธิบายไม่ได้ใช่ไหมพอเถียงแล้วมันเถียงไม่ได้ มันต้องใช้ศรัทธาในการ ให้เชื่อ แล้วไอเนี้ยที่ผมเรียกมันว่างมงายนะครับ เวลาเราด่าธรรมกายนะครับ ผมไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เราต้องควรด่าธรรมกายอันเดียวนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นก็พอๆกับธรรมกาย แต่สิ่งที่ลูกศิษย์ธรรมกายโต้กลับมาก็คือ พอๆกับท่านคึกฤทธิ์ คุณรู้ไหมว่าวัดธรรมกายมีปตเก้ากี่รูปนะ มีเยอะที่สุดในเมืองไทยเลยนะ เรามีการเรียนการสอน คือการมาอ้างแบบนี้มัน <laughs> เอาผมผมยกตัวอย่างสมมุตินะครับ ผมไม่ได้เป็นพตเก้า แล้วนั่นหมายความว่าผมยังไม่มีทางเข้าใจพุทธศาสนาได้อีกใช่ไหมครับ พุทธทาสพตสามพตสี่ก็แสดงว่าพุทธทาสเข้าใจพุทธศาสนาผิดใช่ไหมครับ <laughs> หรือว่า แล้วคุณรู้ได้ไงว่าพตเก้าเป็นสัมมาทิฏฐิ ผมมีเพื่อนหลายคนเป็นพตเก้านะครับ คนพวกนี้เชื่ออะไรงมงายมาก แล้วผมจะเล่าว่าทำไม การเรียนบาลีแล้วที่เราเข้าใจว่าเก่งพุทธศาสนาที่จริงมันไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกนะครับ การไอ้คัมภีร์ในพุทธศาสนามันจะมีเราจะแบ่งเป็นคัมภีร์ชั้นหลักนะครับ ก็คือพระไตรปิฎก คราวนี้คัมภีร์ชั้นรองก็เป็นคัมภีร์อรรถกถา พระเถระที่ท่านแต่งขึ้นมาเพื่อมาอธิบายบางอย่างที่ท่านเชื่อว่าพระเจ้าพูดแล้วคนจะฟังไม่เข้าใจอะไรเงี้ย แต่ไม่จำเป็นนะครับ ผมหมายถึงว่า มันไม่จำเป็นเฉพาะจะต้องอธิบายสิ่งที่ฟังแล้วไม่เข้าใจ บางเรื่องมันง่ายแล้ว แต่ก็ยังพูดเพื่อขยายความแล้วก็ตั้งตัวอย่างตั้งกรณีอะไรขึ้นมาเพื่อ ให้มันผมเชื่อว่ามันคือการตอบสนองสังคมในตอนนั้น ผมยกตัวอย่างเช่นคัมภีร์ธรรมบทนะครับ คัมภีร์ธรรมบทเอาจริงก็งี่เง่ามากนะครับ หมายถึงมันจะมีเรื่อง คือถ้าเราฟังอนุบาลฝันในฝันวิทยาของ ดี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็จะมีคนตาย แล้วเขาก็ถามหลวงพ่อธรรมชโยว่าคนนี้จะได้ไปเกิดเป็นอะไรเป็นอะไรเป็น ผมพูดตรงนะครับ การพูดแบบนั้นอ่ะ ผมก็ตอบได้ แล้วหมายว่า ท่านไม่ได้พูดโดยที่ท่านไม่มีหลักหลักเกณฑ์อะไรนะครับ มันวางอยู่บนคัมภีร์ธรรมบท คัมภีร์อรรถกถาเนี่ยนะครับ เพราะว่าอรรถกถามันพูดแต่เรื่องนี้จริงๆ เช่น ไอ้คนนี้ถวายมะม่วงมาผลหนึ่งอาจจะไม่ได้ศรัทธามากอะไรเงี้ย ถ้าศรัทธามากจะไปเกิดเป็นอะไร ไม่ศรัทธามากจะไปเกิดเป็นอะไร คนเนี้ยมันฆ่าหมูมาทั้งชีวิต ฆ่าวัวมาทั้งชีวิตตายไปมันจะไปเกิดเป็น พวกนี้มันมีคำตอบอยู่ในหนังสือธรรมบทแล้วนะครับ แล้วในธรรมบทนั้นก็อ้างว่าพระเจ้าเป็นคนพูดว่าใช่ไหม จะจริงไม่จริงผมไม่ทราบใช่ไหม แต่ว่าถ้าท่านเป็นชาวพุทธในแบบที่ ท่านคิดว่าหรือที่ใครว่าก็ท่านก็จะต้องเชื่อ คำพระไตรปิฎกพวกนี้นะครับ แล้ว ตกลงก็คือทุกอย่างมันมีอยู่ในนั้นอ่ะเช่น พระไปเด็ดธรรมบัติก่อนตายไปเด็ดหญ้าสาลายตายไปก็จิตปฏิพัทธ์ยังห่วงนั้นอยู่ก็ไปเกิดเป็นพญานาคอะไรนะครับคนเราพอจะตายห่วงสมบัติก็ไปเกิดเป็นเลนเป็นหนูเป็นงูเป็นอะไรก็สมบัติของพวกนี้มันมีอยู่จริงในในอรรถกถานะครับแล้วพระเราที่เราเรียนมาเราก็เรียนอันนี้ครับ มันจึงไม่แปลกว่าคนที่ได้เป็นมหาประโยคสามสี่ห้าอะไรไป คนพวกนี้พูดเรื่องกรรมใช่ไหมพูดยกอรรถกถาธรรมบทพูดเรื่องว่าทำมันนั้นแล้วได้นี้ท่านจะชำนาญในเรื่องนี้มากผมเลยบอกว่า เราอย่าพยายามแอดซูมว่าคนที่จบปทเก้าจะต้องเป็นคนที่เก่งพระไตรปิฎกนะครับท่านอาจจะไม่อ่านพระไตรปิฎกเลยก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ท่านเรียนมามันเป็นคัมภีร์อรรถกถาซึ่งเป็นคัมภีร์ที่บอกเรื่องนี้ ให้คนทำบุญให้คนมาทำบุญคือ สิ่งที่ธรรมกายพูดมันไม่ใช่มันไม่มีอยู่จริงนะครับมันมีอยู่เลยในคัมภีร์เช่นบอกว่า วันนี้ถ้าเรายังไม่ได้ทำบุญ เราอย่าเพิ่งกินข้าวอะไรเงี้ย มันมีอันนี้มีแม้แต่ใน Buddhawacana นะครับท่านไปอ่านดูในเรื่องทาน อยู่หน้าแรกของ Buddhawacana เลยนะครับที่ท่านคึกฤทธิ์เขาทำกัน แล้วการบอกว่าการทำบุญแล้วได้ผลดีต้องทำกับนาที่ดีอะไรพวกนี้ก็มีอยู่ในนั้นหมายว่า ผมอยากพูดอย่างนี้นะครับ ทำไมเราไม่มองว่าเราชาวพุทธเราควรไปยึดกันที่เหตุผลแล้ว เราทิ้งเรื่องนี้มันงมงายต่อให้เราเชื่อมันเป็นของพระเจ้าได้ไหม ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญนะครับผมตีความการทำบุญการให้ทานว่ามันคือการฝึกเสียสละของเรานะมันลดความตระหนี่นะแล้วคราวนี้นั่นหมายว่าผมไม่ได้ตีความว่าเราทำเพื่อถ้าเราทำกับคนที่เป็นนาบุญดีเป็นคนดีเราก็ยิ่งได้บุญเยอะผมไม่เชื่อแบบนั้นนะ แต่ว่ามันพระเจ้าท่านก็พูดเรื่องทานเพื่อลดความตระหนี่ใช่ไหมพุทธศาสนามันมีหลักการอยู่ กิเลสสามอันก็คือโลภโกรธหลงใช่ไหม ทานน่ะอย่างน้อยมันช่วยจัดการความโลภเราได้นะจากที่เราเห็นแก่ตัวเราก็ช่วยเหลือคนอื่นสละแบ่งปันคนอื่นถามว่าทำไมเราไม่ตีความแล้วเราสอนแบบนี้ใช่ไหมเราจะไปสอนว่ามันจะได้ผลมากนะก็ต่อเมื่อเราทำกับนาบุญที่ดีนาบุญที่ดีจะต้องเป็นคนมีศีลพอพูดแบบนี้ถึงเราสิ่งที่เราต้องนึกถึงก็คือพระใช่ไหมเราก็ทำกับพระไง แล้วธรรมกายก็พูดอยู่แต่เรื่องนี้นะครับเรื่องพระพระสงฆ์เป็นศูนย์กลางสิ่งที่ธรรมกายต่างจากสำนักอื่นๆที่เป็นสำนักใหญ่ด้วยกันนะครับเช่น คือผมไม่พูดเรื่องสำนักใหญ่ในเมืองไทยอื่นๆเพราะว่าผมไม่เชื่อว่ามันมีเท่าธรรมกายนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับมหายานนะครับจะเป็นสื่อจี้พวกหัวฟงซานพวกนี้ พวกนี้เป็นมหายานแล้วไม่ได้ผูกขาด ไว้กับตัวพระสงฆ์คือเขาสอนให้คนช่วยสังคมจริงๆเช่นสื่อจี้นะครับคุณบริจาคสร้างโรงเรียนคุณทำโน่นทำนี่ทำไปเลยช่วยไปเลย แต่ของธรรมกายคุณต้องมาตักบาตรพระ หนึ่งหมื่นรูปใช่ไหมคือบุญมันจะเกิดก็ต่อเมื่อคุณทำกับพระเท่านั้นแหละใช่ไหม บุญพวกนี้มันจึงจะเก็บไว้ได้แล้วคุณก็ค่อยไปสวรรค์ก็ไปอะไรกัน ลัทธิธรรมกายไม่ได้ทำให้คนเสียสละด้วยความมุ่งจะชำระกิเลสตัวเองใช่ไหมแต่ว่ามันมีเป้าหมายเบื้องหน้าของการทำมันนั้นอยู่การสั่งสมบารมีแล้วก็ไปเอาบุญเยอะๆไปเอาบุญกับนาบุญ การเนี่ยความต่างของธรรมกายมันก็คือความต่างที่เอาพระสงฆ์เป็นศูนย์กลางแล้วว่าทุกคน จะต้องมาทำบุญกับพระสงฆ์ก่อนส่วนพระสงฆ์จะไปช่วยผู้ประสบภัยจะไปช่วยอะไรสามจังหวัดใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทีหลังนะครับถามว่าทำไมเราทำเราสละแบบนั้นไม่ได้นี่คือการตีความเพื่อให้เข้ากับพระสงฆ์ซึ่งมีพระสงฆ์เป็นศูนย์กลางของเถรวาทอยู่แล้วนะครับแต่สำนักของมหายานใหญ่ๆอื่นๆเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาตีความเพื่อให้เห็นว่ามนุษย์เท่ากันแล้วก็คนคือไม่ว่าคุณทำกับใครคุณก็ได้เหมือนกันเป้าหมายคุณก็คือคุณต้องช่วยคนใช่ไหมครับนี่คือความต่างนะครับ คราวนี้ คือผมจะบอกว่า พุทธศาสนาที่จริงที่มันดูไร้เหตุผลมันมีเยอะมากคือเราอย่าไปมองแค่ธรรมกายนะครับผมไม่อยากให้เราด่าธรรมกายอย่างเดียว เวลาเราไปไปวัดแล้วเรากรวดน้ำนะมันจะมี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรน นี่คือใช้กันทุกวัดนะครับแล้วผมจะแปลนี้ให้ฟังนะครับท่านบอกว่า ห้วงน้ำในมหาสมุทรที่มันเต็มได้เพราะว่ามันมีแม่น้ำน้อยๆไหลมานะครับสาครที่ไหลมาทีละนิดทีละนิดไหลมาจนทำให้มันเต็ม ฉันใด บุญที่เราทำในโลกนี้ก็ย่อมไปถึงคนที่ตายไปแล้วหรือไปสู่โลกหน้าแล้วฉันนั้น คือการพูดแบบนี้มันมีเหตุผลที่ไหนใช่ไหมครับผมฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นนะครับคือมันเป็นคนละเรื่องกันเลยกับการบอกว่าแม่น้ำหลายสายทำให้มหาสมุทรเต็ม กับการบอกว่าถ้าเราทำบุญวันนี้คนตายก็จะได้รับ <laughs> แล้วทำไมเรารับฟังของพวกนี้ได้ใช่ไหมผมว่าถ้าเกิดว่าเราพูดจริงๆแม้แต่เด็กตัวเล็กๆอะไรที่มันพอคิดได้มันไม่เห็นด้วยกับมันนี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าผมจะพูดก็คือว่าพุทธศาสนาก็จริงมันงมงายนะครับคือในแง่ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปแล้วคัมภีร์ที่มันงมงายมันก็มีเยอะมาก คำว่างมงายคือการตีความของผมนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันผิดนะครับ แล้วคราวนี้พุทธศาสนาที่มันเป็นอยู่มันก็ไปจับเอาพวกนี้มาใช้ครับแล้วโดยทั่วไปในสังคมไทยมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ธรรมกายทำมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกอะไรไปมากนะครับ ธรรมกายมันน่าเกลียดตรงที่มันมีกระบอกเสียงใหญ่มันมีสื่อมีอะไรแล้วมันน่าจับตาเท่านั้นเองแต่ถามว่าความจริงวัดทั่วไปเป็นแบบนั้นไหมสอนแบบเดียวกันไหมคนทำบุญแบบนี้แล้วจะได้อันนั้นไหมเหมือนกันแหละนะครับเหตุผลก็เพราะว่าโดยหลักๆก็วางอยู่บนพื้นฐานเรื่องอรรถกถาธรรมบทที่ เราพูดเคลียร์ไว้เยอะมากในเรื่องผลของการทำนั้นทำนี้อยู่แล้ว เราก็นี่นี่คือผลของการเรียนบาลีนะครับ <laughs> หมายว่าเราไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกแต่ว่าเราเรียนคัมภีร์อรรถกถาเพราะนั้นอย่ามาอ้างว่า ต่อให้คุณมี คนจบพทเก้าสักแสนรูป <laughs> มันไม่มีเครื่องยืนยันหรอกว่าเราจะเข้าใจอะไรถูกผมไม่ได้หมายความว่าผมพูดว่าธรรมกายผิดแล้วก็ผมตีความถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่อย่างน้อยการตีความมันควรจะมีเหตุผลใช่ไหมแล้วก็มันจะรับฟังกันได้สังคมมันควรจะไปถึงขั้นที่ฟังเหตุผลไม่ใช่ฟังที่มานะครับที่มาอ้างว่านี่มาจากวัตถุนี้ อันนี้มันไม่พอนะครับอ้างว่าอันนี้เป็นคำของพระเจ้า คือถ้ามันเป็นของจริงแล้วมันพูดแล้วมันผมว่าถ้ามันเป็นคำจริงมันพูดแล้วมันเข้าใจได้อะมันไม่ต้องมาปลอบใจตัวเองว่าอันนี้มันถูกเลยแต่ว่าทำไมเราไม่เข้าใจแล้วสำนักพุทธวจนะก็แบบเดียวกันถ้าท่านที่ไม่เข้าใจนะครับก็ยังบอกว่าเฮ้ยอาโหพุทโธโอธัมโมพุทธเจ้าช่างประเสริฐจังหนอทำไม ธรรมะช่างลึกซึ้งอะไรขนาดนี้คือ ผมว่าทำไมเราต้องดัดจริตแบบนี้ไม่เข้าใจเราถามได้ไหมว่าเราไม่เข้าใจแล้วเราไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันมีหลายสูตรมากเลยที่ต่อให้เราเชื่อเป็น Buddhawacana นะครับ ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับไอ้คำสอนแบบนั้นแล้วผมเชื่อว่าผิดด้วยนะครับแต่ว่านั้นหมายว่าถ้าเราเชื่อก็ ก็แล้วแต่ไงนะครับ คราวนี้ผมจะสรุปว่าสังคมไทยที่จริงอ่ะ ดังที่ผมพูดนะครับว่ามันหลากหลายมันหลากหลายคือมันมีโอกาสมากสิ่งที่ผมอยากจะให้มันเป็นก็คือเราสามารถเถียงได้นะครับนั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้บอกว่าเราต้องเชื่อใครพูดอะไรแล้วเราต้องรับฟัง เราไม่เห็นด้วยกับธรรมกายเราก็เถียงธรรมกายได้ไม่เห็นด้วยกับคึกฤทธิ์ก็เถียงคึกฤทธิ์ได้ แต่การเถียงมันควรจะวางอยู่บนเหตุผลที่มันคุยกันในฐานะมันเป็นมนุษย์นะครับหมายว่าถ้าเราเชื่อว่าเรามีการศึกษาหลายท่านก็อ้างว่าจบปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ใช้ศรัทธาในการพูดไงพอพูดเสร็จเฮ้ยเชื่อพระเจ้าไหม ฉันใช้บาตรใช้จีวรพระเจ้าไหมถ้าไม่เชื่อก็สึกออกไปเลยอะไรเงี้ย คือการพูดแบบนี้มันไม่ควรจะ <laughs> คือถ้าผมไม่เห็นด้วยกับท่านแล้วผมอธิบายไปท่านก็ควรจะอธิบายด้วยเหตุผลใช่ไหมมันไม่ใช่อ้างเนี่ยอ้างเรื่องบุญบารมีอ้างเรื่องจำนวนพตเก้าอ้างเรื่องคนดีมาเกิดอะไรนะซึ่งมันไม่ควรใช้นะครับ คราวนี้ในเมื่อมันเถียงแบบนี้ได้ที่ผมอยากจะเสนอต่อไปก็คือ เราควรจะมาเถียงกันแบบนี้นะครับแล้วผมก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เราจะต้องไปใช้กฎหมายในการจัดการใครนั่นหมายว่าต่อให้ผมไม่เห็นด้วยกับท่านคึกฤทธิ์ ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ควรจะไปเอากฎหมายมาจัดการท่านคึกฤทธิ์ว่าท่านตีความผิดนะครับ ไม่เห็นด้วยกับการไปเอากฎหมายมาจัดการ ธรรมกายว่าธรรมกายพูดผิดผมในเรื่องคำสอนนะครับไอ้เรื่องยักยอกทรัพย์อะไรที่เขากล่าวหากันก็จัดการในทางกฎหมายไปนะครับแต่คำสอนมันควรจะมีเสรีภาพที่จะให้คนพูดใช่ไหมคือถ้าท่านมองว่ามันไม่ควรให้เสรีภาพเพราะมันจะตีความผิดเพราะมันจะหลอกคนมันทำให้คนเสียทรัพย์คนงมงายคนอะไร เราต้องยอมรับว่าคนเขาเลือกเองนะครับที่เขาจะงมงายผมเราต้องให้เสรีภาพกับการเลือกงมงายนี้ <laughs> หมายถึงว่าคือคนที่สมมุติเขาบอกว่าเขาไปธรรมกายแล้วเขาไปบริจาคเงินเยอะอย่างมากจนเขา แทบไม่มีกินอะไรเงี้ยเขาเลือกเองไงใช่ไหมเขาอาจจะเชื่อว่ามันเป็นวิธีบำเพ็ญบารมีอะไรมันก็เป็นเรื่องของเขาซึ่งคุณไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องใช่ไหมไม่ควรจะรัฐไม่ควรจะใช้อำนาจกฎหมายในการไปจัดการแม่เขาทำบุญอะไรเงี้ย คือถ้าเราจัดการคนกันแบบนั้นนะครับ ท่านก็อาจจะจัดการผมด้วยอย่างที่ผมพูดสมมติผมพูดมาหลายๆอันนะครับท่านจะบอกว่าผมพูดผิดผมพูดแม้แต่ว่าพุทธเจ้าไม่เชื่อชาติหน้านั้นผมอธิบายไว้อีกคลิปหนึ่งนะ ผมก็อาจจะถูกจับในฐานะพ่อมดแล้วก็เอาไปขังคุกเอาไปเผาอะไรอย่างนี้ก็ได้ <laughs> คือมันไม่ควรใช้กฎหมายในการมาบอกว่าคนอื่นตีความผิดนะครับ เพราะการตีความมันหลากหลายแบบที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกว่า เรารับทราบอะไรมาเราก็จะตีความไปในแบบที่เราเคยรับทราบมาจากประสบการณ์อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความหลากหลายมันจึงไม่ใช่ปัญหานะครับ สิ่งที่มันควรทำให้มีในสังคมไทยมันไม่ใช่ทำให้มันมีแบบเดียว แต่ทำให้คนมันมาเถียงกันโดยที่ใช้เหตุผลแล้วเรายอมรับฟังคนอื่นได้ใช่ไหมเดี๋ยวรับฟังคนอื่นได้แล้วทำให้คนอื่นมาเป็นแบบเราไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหา เขายังอยากจะศรัทธาท่านคึกฤทธิ์ก็ให้เขาศรัทธาไป พอๆกับที่เขาศรัทธาสวนโมกก็ให้เขาศรัทธาไป ถ้าเขาคิดว่าเขาได้ประโยชน์จากนั้นก็เป็นเรื่องของเขาเองใช่ไหมวันหนึ่ง สมมุติว่าเขาเปลี่ยนความคิดเราอาจจะใช้คำว่าตาสว่างเนี่ยผมไม่อยากใช้คำนั้นนะเพราะมันดูเหมือนเป็นคนโง่แล้วเปลี่ยนมาเป็นคนฉลาด วันหนึ่งเขาเปลี่ยนความคิดแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาไม่เห็นด้วยกับมันนั้นแล้วเขาก็เปลี่ยนของเขาเองใช่ไหมเขาทำบุญหมดตัวแล้วเขารู้สึกว่าเออเขาผิดแล้วเขาก็เปลี่ยนของเขาเอง หรือถ้าเขาไม่เปลี่ยนเขายังอยากจะอยู่แบบนั้น ผมว่ามันก็เป็นเสรีภาพของเขาที่เขาควรทำนะครับ มันไม่ควรจะไปทำให้ใช้กฎหมายแล้วทำให้คนเป็นแบบเดียวนะครับ